แบบนี้หมดลูกน้องป่วยอย่างเจ้าชัยอย่างอะไรอย่างเงี้ยดิฉันให้นางเข้าคลินิกเข้าโรงพยาบาลดีเลยแล้วก็มาเบิกกับดิฉันเหมือนกัน ดิฉันไม่ใช่แบบเออเลี้ยงข้าวผู้ชายแล้วลูกลูกน้องที่อยู่กับดิฉันอดอยากปากแห้งไม่ใช่นะคะดิฉันเลี้ยงคนที่ดิฉันรักยังไงดิฉันเลี้ยงผู้ชายยังไงคนรอบตัวที่อยู่ข้างดิฉันลูกน้องดิฉันช่างแต่งหน้าพี่ก๊อฟหรือแม้แต่พี่ธนงพี่ทนายอะไรอย่างเงี้ยดิฉันให้เกียรติแล้วก็ดิฉันก็ support ทุกคนหมดเลย support ทุกคนหมดเลยดิฉันเป็นคนแบบนี้จริงๆนะคะดิฉันให้ทุกคนดิฉันก็ให้เหมือนกันไม่ใช่ว่าโอ้พอรักผู้ชายแล้วก็หลงผู้ชายลืมคนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะฉะนั้นให้มั่นใจได้ว่าต่อให้สิ่งที่ดิฉันเคยทำให้น้องไม่ว่ามันจะมากหรือน้อยนั่นคือสิ่งที่ดิฉันเต็มใจ เต็มใจทำให้เองและไม่ใช่สิ่งที่ดิเขาหลายอย่างไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดิฉันไม่ใช่เออหลายอย่างไม่ใช่เป็นสิ่งที่เขาร้องขอจากดิฉันนะคะ ดิฉันหยิบยื่นให้เองดิฉันทำให้เองฉะนั้น ดิฉันไม่ควรมีความรู้สึก เสียดายหรือไม่ควรรู้สึกอะไรเพราะเมื่อมันเป็นความเต็มใจจากที่เราจะทำให้เขามันก็เหมือนกับการที่เราให้เปล่า ให้แล้วให้เลยไม่ได้ให้แบบ หวังผลหรือไม่ได้ให้แบบเราคิดว่าเออวันหนึ่งที่เนี่ยพอมามาจบความสัมพันธ์แบบนี้เราต้องมานั่งนึกย้อนเสียดายว่าเสียดายจังเลยเคยทำอันนี้ให้นะเคยอันนู้นอันนี้ให้ไม่มีไม่มีให้ก็คือให้เปล่าและให้เหมือนกันทุกคน ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่พิเศษกับดิฉันไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นพี่น้องเป็นลูกน้อง เป็นคนรู้จักใกล้ตัวที่สนิทสนมดิฉัน take care ดูแลทุกคนแบบนี้หมดนะคะฉะนั้นก็ก็ทุกคนไม่ต้องไปพูดเรื่องอะไรอะไรใดๆนู่นนี่นั่นนะคะมันเป็นสิ่งที่ดิฉันเต็มใจแล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้ นะคะขอให้ให้ให้มองแบบนี้นี่พูดจากใจหัวใจจริงๆอ่าลึกๆนะคะก็อืม แค่นั้นเลย เคารพการตัดสินใจขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะค่ะแต่มันก็เป็นการแยกย้ายกันด้วยดีนะคะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกคนเลยขอบพระคุณทุกคนเลยย้ำนะคะว่า เอ่อถ้าถ้าเอ็นดูน้องไม่ได้อะไรใดๆขอแค่ว่าอย่า ถ้าสมมติต่อไปน้องเขาใช้ชีวิตของเขาแล้วอะไรของเขาแล้วนะคะก็อาจจะมีไลฟ์คุยกับเพื่อนเขาอะไรถ้าไม่ติดตามก็เอ่อเลือก unfollow ไปอะไรไปแต่ว่าขอแค่ว่าเอ่อเมื่อดิฉันตัดสินใจจบความสัมพันธ์แล้วเนี่ยขอใครอย่าไปคอมเมนต์ละลานน้องหรือว่าอะไรใดๆเลยนะคะให้เห็นแก่ว่าเออน้องยังเป็นเด็กเถอะหรือว่าอะไรเถอะนะคะขอขอแค่นี้เท่านั้นในจุดของดิฉันนะคะเพราะว่าแม้ขนาดแม้ตัวดิฉันเองยังไม่ได้รู้สึก โกรธเคืองอะไรน้องเลย แค่นั้นนะคะ นะคะ มันไม่ได้เป็นฝันร้ายนะมันก็มีทั้งร้ายและไม่ร้ายมันก็ไม่ได้ร้ายซะทีเดียว มันก็ไม่ได้ร้ายซะทีเดียวมันเรื่องราวดีๆมันก็มีมันมีปะปนกันอะทุกความสัมพันธ์มันมีทั้งเรื่องเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะคะเพียงแค่ว่าตอนจบมันไม่ มันเป็นความจบแบบไม่ happy ending แค่นั้นเอง นะคะมันจบ มันจบตอนที่ อ่าดิฉันถูกลอบสังหาร <laughs> ละครเรื่องนี้มันละครเรื่องนี้ดิฉันต้องดิฉันคือผู้เสียสละ ไม่เป็นไรค่ะเพื่อให้เรื่องมันจบอย่างงดงามได้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เออจบที่เราเบากี่โมงเดี๋ยวมันก็เบาเองแหละเดี๋ยวน้ำน้ำทะเลมันยังมีขึ้นมีลงเลยเห็นไหมข้างหลังน้ำทะเลมันมีขึ้นมีลงเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวมันก็ขึ้นเป็นเรื่องปกติอืมจบ จบนะคะทุกคน เออ เลิศ
ละครมัน
แล้วก็ถ้าหลังจากนี้เห็นดิฉันไปไปเปไปแอลผู้ชายอยู่ช่องไหนไม่ไม่ต้องตามไปแล้วนะคะ
ไปตามดิฉันด้วยค่ะ
ไม่ต้องตามไปแล้วไม่ต้องไปแซวแล้วนะคะขอร้อง
ไปเถอะ
ต่อจากนี้ไปขอใช้ชีวิตแบบจอยๆไปก่อนแล้วกันนะคะขอแอลออยไปเรื่อยไปเรื่อยเปื่อยแฉะแล้วนะคะเออ ขอแอลออยนะคะหลังจากนี้ไปจือบ่อไม่จือ ไม่จือไม่จือไม่ต้องจือ
เออ
ไม่ต้องจือค่ะ <laughs> ยังไปได้ต่อ ยังไปได้ต่อและยังพร้อมเปย์ <laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่นไม่จือค่ะจือบอไม่จือ
เป็นในสดสวยโอเค
ไม่จือ ตัวอย่างโอเคดีขอบพระคุณนะคะ
มี
ขอบพระคุณทุกคนนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์เรื่องนี้แม้ว่าตอนจบมันจะไม่
จะมีแค่แปด อี พี ก็ตามนะคะ
แปด อี พี เองเหรอ
มันเป็นเดี๋ยวนี้เขาฮิตทำหนังสั้นยังไง
อ่า ขอบขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะคะแม้ว่ามันจะมีแค่แปดตอน
จบซีซั่นแรก
ซีซั่นแรกใจบอกแรง
เอาที่เรื่อง
แม้มันจะมีแค่แปดแปดตอนมันจบเร็วไปหน่อยแต่ว่า
เพิ่งสร้างไม่ได้ ไม่
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูนะคะ
อาจจะมีซีซั่นสองค่ะ อาจจะมีซีซั่นสองนะคะ
อีกหลายซีซั่น
แม้ว่าแม้ว่าตอนจบมันจะแบบสร้างความหงุดหงิดรำคาญใจให้นิดนึง
ปรากฏว่าคนเมื่อกี้เดินผ่านคือดูไลฟ์แทนแล้วอยู่
มีคนบอกเรียกมีคนบอกว่าอย่าเรียกซีรีส์เรียกหนังสั้นเถอะ
แต่แล้วแรง
หนังสั้นมันก็เรียกไม่ได้น่าจะเรียกว่าโฆษณา
แต่ไม่ใช่ละครคุณธรรมใช่ปะ
อืม
เรียกว่ามันเป็นโฆษณาดีกว่า
ใช่ใช่เผ็ดใช่ไหม
อืม
ไม่
น่าสงสารเนาะเป็นเหมือนโดนไฟกินเผ็ดได้เนาะ
นะคะ
กินอันนี้เนี่ยหมูหวาน
อืมเอาไปเอาไป
อืมนั่นแหละ
ไม่หรือผลไม้ก็น่าจะดี
อ่ะทุกคนดิฉันจบเรื่องน้องแล้วเดี๋ยวขอลงไลฟ์แป๊บนะเดี๋ยวดิฉันขึ้นใหม่ดิฉันจะไม่พูดเรื่องนี้นะคะขอลงไลฟ์ก่อนขอบพระคุณนะคะอุ้ยใครส่งอะไรให้อ่ะ
รับก่อนบอก
โอ้ยตาย
บอกให้เขาเปย์มาอีกเปย์อีก
เปย์มาอีก
เปย์อีกเปย์อีก
หาคนเปย์แล้วค่ะตอนนี้
หาคนเปย์แล้วอามาพร้อมเริ่มใหม่
เออ
เออ พอ
เปลี่ยนใหม่แล้วเปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนใหม่อะพร้อมเริ่มใหม่เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นใหม่เดี๋ยวมาคุยจอยๆแล้วนะจบถือว่าจบเรื่องนี้แล้วนะดิฉันไม่พูดแล้วนะดิฉันไม่พูดแล้วนะทุกคนแล้วทุกคนก็อย่าอย่าขุดคุยอย่าอะไรนะถือว่ามันจบด้วยดีแล้วจบด้วยดีและย้ำสุดท้ายคือขอโทษแทนน้องด้วยถ้าน้องใช้คำพูดสื่อสารหรืออะไรที่มันที่คนฟังรู้สึกเอ๊ะหรือว่าอะไรใดๆเมื่อกี้ที่น้องพูดนะคะแต่สำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่าน้องแมนมากแล้วพอแล้วกับ
นางหลาบมันวิ่งเข้าหาความร้อน
ไฟช็อตได้
สิ่งที่เขาทำเขาแฟร์พอแล้วแล้วเขาก็ชัดเจนดีอะไรดีนะคะอย่าได้อะไรกับน้องนะคะขอโทษแทนน้องด้วย
กินใช่ไหมนี่
นะคะแล้วก็ขอบคุณแทนน้องขอบคุณอะไรขอบคุณที่ตลอดเวลาที่ผ่านมา
ไม่ถ้ามี
กิน
ส่วนใหญ่ก็เป็นมาจาก
ก็ไป
เอฟ ซี ดิฉันเนาะที่ไปเอ็นดูน้องติดตามน้อง support น้องจะมาจะด้วยการส่งของขวัญการเม้น ให้กำลังใจน้องหรืออะไรในในส่วนที่มันดีๆที่ให้น้องไปเนี่ยนะคะก็
จริง
ขอบคุณแทนน้องด้วยนะคะ
ก็รู้แต่ว่า
ทั้งขอโทษแล้วก็